ตอนที่คุณสองคนอยู่ในลิฟต์เนี่ย คุณเห็นใช่ไหมครับว่าแพทย์ปันเขาผ่ายังไง
เห็นค่ะ
งั้นคุณช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่า แพทย์ปันเขาทำอะไรบ้างแล้วคุณช่วยเขายังไงบ้าง
เขา เอามีดลงไปที่คอคนไข้ค่ะ ตรงตำแหน่งไคโคไทรอยด์ค่ะ
นั่นมันช่วงท้ายครับ ช่วยเล่าตอนต้นให้ผมฟังได้ไหมครับ แพทย์ปัน เขายืนอยู่ฝั่งไหนตอนนี้เขาผ่าครับ
ฝั่งตรงข้ามหนูค่ะ
ฝั่งไหนของคนไข้ครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่ง ขวา เอ้ย ฝั่งซ้าย ปันอยู่ฝั่งซ้ายส่วนหนูอยู่ฝั่งขวาค่ะ
ในลิฟต์ มันมีกล้องวงจรปิด ลิฟต์อาจจะมีการขัดข้องแต่กล้องยังทำงานอยู่ ตำแหน่งที่คุณบอกอะ ไม่ใช่ ตกลงมันยังไงกันแน่
หนูขอโทษค่ะ หนูเป็นคนผ่าเองค่ะ
คราวหน้าอย่าโกหกอีกนะครับ
ขอโทษค่ะอาจารย์
คุณเก่งมากครับ
ค่ะ